ที่มาของร่างกาย บ่ว่ากายคน บ่ว่ากายสัตว์ ขันธ์ 5 คือกรรมเก่า เนี่ย ฟังดีๆ ขันธ์ 5 คือกรรมเก่า ล้วนแล้วมาจากอดีต ฉะนั้น ชาติก่อนทำเขาไว้ ชาตินี้ต้องใช้เขาเด้อ ชาติก่อนทำเขาไว้ ชาตินี้ต้องใช้เขา เพราะเฮาไม่เรียนรู้อยู่ในตัวเรา เข้าใจบ่นะ ต้องเรียนรู้อยู่ในตัวเฮาเอง ต้องรู้จักคำว่าปัจจุบัน บ่ว่าได้ร่างกายเป็นคน ร่างกายงัว ควาย หมู หมา กา ไก่ เป็ด หอย ปู ปลา ล้วนแล้วแต่มาจากกรรมเก่าทั้งนั้นเลย เฮ็ดอันใดไว้ ฆ่าสัตว์ไว้ ด้วยใจโหดเหี้ยมอำมหิต ฆ่าคนไว้ ลักของคนไว้ อิหยังก็แล้วแต่เถอะ ล้วนแล้วต้องชดใช้ให้หมด แต่ว่าให้คำว่าชดใช้นี่ ถ้าเฮาเข้าใจดีแล้ว ถ้าเฮาเข้าใจวิธีมันแล้วนี่ บ่จำเป็นต้องชดใช้ แต่ว่าให้เป็นคนที่มีความรู้สึกตัวอยู่ในปัจจุบันขณะของเฮาเองนั่นแหละ อิหยังที่เท่ากับการเข้ามารู้สึกตัวในตัวเองเฮาได้ รู้สึกตัว ลมหายใจก็เป็นรู้สึกตัวหายใจเข้าออก อาการปีติ จิตมีความปลื้มปีติปราโมทย์ ก็รู้สึกตัว เวทนาในเวทนาในตัวเฮาเองคือเก่า ฉะนั้น อธิบายขยายความว่า คนเฮามันเกิดมาเพราะว่าหยัง เกิดมาเพราะว่ามันบ่ละสัญญา คือกรรมเก่า เฮาจึงเป็นที่มาของว่าขันธ์ 5 คือกรรมเก่า ต้องมาเป็นภาชนะรองรับความเจ็บปวดทุกชนิด รองรับโรคทุกชนิด รองรับความร้อน รองรับความหนาว รองรับความป่วย ปวดหัว ปวดแข้ว เป็นโรคนั่น เป็นโรคนี้ ล้วนแล้วแต่ว่ามาจากของเก่า ฉะนั้นถ้าเฮาชดใช้ไม่หมด มันก็ต้องไปชดใช้ในภายหน้าอีกคือเก่าเด้ แต่ว่าถ้าจะพูดถึงว่าคำว่าชดใช้ให้หมด มันไม่หมด เฮ็ดจั่งใดก็บ่เบิดเด้ บ่เบิดดอก เกิดมาหลายภพหลายล้านหลายชาติสงไขยไปแล้ว อสงไขยซะ มันจั่งไกล ต้องประมาณบ่ได้ละอันนั้น ถ้าเฮาเข้าใจวิธีที่จะตัดกรรมเก่า คืออย่านำเรื่องเก่าๆมาคิด เนี่ย คำว่าวัฏจักร วัฏฏะก็แปลว่า วงกลม หมุนวน เวียนไปเวียนมา จักรก็มาจากจิตนั่นแหละ ความคิดของเฮาหมุนวนเวียนไปเวียนมา เวียนมาเวียนไปอันเก่านี่เด้ บ่ได้ไปอันใหม่เลยเด้ บ่มีอันใหม่ มีแต่อันเก่า ถือว่าขันธ์ 5 คือกรรมเก่า เวียนไปเวียนมาในของเก่า <coughs> นั่นแหละ ตราบใดที่เฮาหยุดคิด หยุดนึกคิดปรุงแต่งแสวงหาในความอยากได้ดีมีเป็นบ่ได้นั่นน่ะ ก็ต้องไปชดใช้ในภายภาคหน้า ล้วนแล้วแต่เป็นที่มาในปัจจุบันนี้ นั่นแหละ